ตอนนี้รถติดอยู่ที่ไฟแดง
จ้ะเดี๋ยวเราไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปคันคลองลองคันคลอง
ลุงจะ ไปแถวคันคลองที่จะเดินทางไปอยู่สู่อำเภอฮอด
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
อำเภอฮอดใช่ไหม
ใช่ไปอำเภอฮอดก่อนอันนี้เดี๋ยวจะไป ตลาดหางดง
ขับต่อไปอีก18 กิโลเมตร
โอ้18ถึงฮอดเหรอ
ไม่ใช่
เลี้ยวขวา
ค่ะ บรรยากาศ แล้วที่เขาขายจักรจันทร์อยู่แถวไหน
นี่ไงแล้วเพิงเล็ก
อ๋อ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 ริมถนนนี่นะ
เนี่ยเพิงขนาด
อ๋อคุณข้างหน้าที่เห็น อ๋อนี่เหรอที่ป๊าป๊าเคยมาแวะซื้อจักรจันทร์กันนะ
อืม น่าจะ
ก็ยังขายอยู่นั่นน่ะ
เป็น ชาวล้ว
เป็นชาวล้ว ขายของริมถนนนะคะ ก็จะเป็นของป่าทั้งหลาย
ในห่อในห่อใบตอง
อ๋อเหรอ
ห่อใบตองตึงเนี่ยคือจักจั่น
อ๋อเหรอ เขาหาได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมันอยู่ในป่าอยู่แล้ว
ก็อยู่ตามป่า
โอ้เต็มเลย ฉันจะซื้อก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกิน
ขากลับค่อยถ่าย
ขากลับก็คือจะผ่านทางเส้นนี้อยู่ก็เดี๋ยวแวะ
ถ้าได้กลับตรงนี้นะเดี๋ยวจะดู
เหรอ ถ้าได้กลับเส้นนี้ก็เดี๋ยวจะแวะถ่ายร้านค้าแต่ถ้าไม่ได้กลับก็คือไม่ได้ถ่ายเท่านั้นเอง ไหม ตรงนี้ก็เราเรียกว่าเป็นที่ราบบนภูเขาเนาะ มันก็เป็นภูเขาสูงที่เราขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ลงเขา
นี่ลงมาอยู่ข้างบนเลย
อยู่ข้างบน
ดื่มกาแฟอมก๋อย
วันนี้จะมาช็อปอะไร
วันนี้ไม่ช็อตวันนี้จะแวะพักรถก่อน เป็นกาแฟอมก่อนนะครับ แต่ตรงนี้มีสัญญาณกันแล้วบ้างนะ อันนี้ก็น่าสนใจ
สนใจอันไหนก็เอาหยิบไป
เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ด้วย ภูฟ้า กล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์ครับ
ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำผึ้งเป็น
เป็นน้ำตาล
น้ำตาลธรรมชาติ
ใช่ ไม่ใช่กล้วยตากนะกล้วยอบพลังงานแสงอาทิตย์ เติมพลัง ฟ้าของสมเด็จพระเทพ กล้วยก่อนอร่อย อมก่อย แบบภูฟ้าครับ
อันนี้เป็นกาแฟอมก๋อย กับภูฟ้าเดียวกัน
แดด
มีร้านกาแฟสองร้าน ไปช่วย CPO ไปช่วยร้านหนึ่ง
แล้วก็
ก็ของคุณสวน
เป็นของเจ้าถิ่นหนึ่งที่ แล้วก็ของที่อื่นหนึ่งที่ CPO นี่เป็นจากเซเว่นหรือเปล่า
ข้ามลงไปก็ไป จังหวัดตาก
อืม ค่ะกลับไปจะไปทางจังหวัดตากเหรอ หรือเปล่า
ของเข้า <coughs> ก่อนเข้าพวกไม่หรอกใต้แล้วข้างนู้นแหละเข้าไปในนู้นเลยเข้าไปดูข้างในอ่ะ
อืม อืม
ที่ไปกับวิทย์ครั้งแรก
สวยไหม
สวย ทางเอาเรื่อง
อืม
เอาเลย ตอนนั้นอ่ะบางคนอยู่นั้นเพียบเลย เวลาหน้าฝนออกมาไม่ได้
อ้าวเหรอ
เขาระหว่าง เขาเดิน หมอต้องเดินเข้าไปหา
อืม
ต้องดูจอยเนี่ยมันดูปูตรงนี้
แม่หลองตากใช่ที่ หลวงพ่อไปทำสะพานหรือเปล่า
นี่แหละคืออาจารย์ทำ อยู่ไหนนะ
อ๋อ อืม
20 กว่าสะพานมาอยู่ไหนนะ
อ๋อ
มันเป็นร่องน้ำระหว่างเขาลูกหนึ่งกับลูกหนึ่งเป็นร่องน้ำ
แล้วนี่ป๊าป๊าไปก็คือไปจากเนี้ยก็คือไปตากเลยใช่ไหมคะ
ไปเข้าไปในนู้นนะ
แล้ว
แล้วก็นอนในนู้น
หึ
นอนในนู้น
ไม่ป้าพาหนูกลับเนี่ยพาไปนอนในนู้นเหรอ
ไม่นอน กลับแล้วข้ามกลับนู้น
อืม
แต่ไม่ข้ามซีกนี้ข้ามซีกไม่ตื่นนู่น
ป้ากินกาแฟเย็นไหม
เอาไม่ขึ้น แรงปัญหา หลวงตามันชื่นมากันน่ะ
ค่ะ ว่าน่าจะไปอยู่ค่ะ
เนาะ ชวนออกร้าน
ค่ะปลอดภัยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ฝนตกนะคะยังเปียน่ะ
เหรอ
ค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมมาตรงแถวตั้งแต่กิ่วลมก็มีปล่อยๆอยู่นะ
แต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนที่อยู่อันนี้โทรมาบอกว่าฝนตก
เหรอ
ค่ะ
การครั้งก่อนถึงไม่ตื่นเลยเหรอ หรือว่าไม่ตื่น
ก่อนถึงแม่ตื่นค่ะ
อืม
ยังโคกยังเปียนนะคะฝนตก
อ๋อเลยดอยมูเซอร์ไปไหม
ค่อยๆขับไปนะคะ
จ้าจ้าขอบคุณครับ
ค่ะ
เราก็กำลังจะเดินทาง
ก็จะกลับละ
กลับละ
แยกย้ายตอนนี้เราพักรถแป๊บหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปละ ของแล้วนะครับ ด้วยพื้นที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อนซึ่งมีบ้านเรือน ชาวบ้านอยู่ข้างใน เวลาหน้าฝนหมอก็จะเดินเท้าเข้าไปเพื่อรักษาคนตามนู่นแหละที่เห็นนั่นแหละดอยนู้นน่ะสูง
ค่ะบนยอดเขา
เคยไปเขาครั้งหนึ่งตอนนั้น
ตรงนี้ก็เป็นยอดเขาเหมือนกัน
เคยไปเขาครั้งหนึ่งเขาไปกับปอสว
เขาไม่ได้ขึ้นไปทางนู้นเหรอ
มาไปนี่
เราลงมาทางนี้เหรอ
เราไปนี้แล้วเดี๋ยวเราออกทางซ้ายไปไม่ตื่น
อ๋อ ท่านอำเภออมก๋อย ก็จะเป็นเมืองท่ามกลางขุนเขา เป็นเมืองที่ดูสงบเนาะ ไม่ได้มีอะไรเป็นที่คนมาท่องเที่ยวด้วยไหมคะป๊าป๊า
ถ้าตอนที่มี ดอยถ้าตอนที่ม่อนจองเปิดก็จะมีคนเข้ามา
อ๋อตั้งใจคือตั้งใจมา
ดอยม่อนจอง
ฝนเพิ่งตกผ่านหน้าเราไปได้ไม่นาน ที่เขาบอกว่าฝนตกหนักใช่ไหมคะที่ยางเจียงใช่ไหมคะป๊า
ครับ ใช่
ชุ่มฉ่ำมากเลยแต่ว่าไม่มีฝนแล้วนะคะ โชคดีไม่เจอฝน นี่คือตลาดมูเซอร์นะ
ก็เป็นผัก ผลไม้เมืองหนาว ในของใหญ่พระสิ ชวนนั่งเนี่ย นั่งชวนนั่งด้วย
นี่คือแม่ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราได้ถึงแม่ตื่นแล้วนะ ถึงแม่ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปโรงพยาบาลเหรอคะ
ครับ
อีกไกลไหมโรงพยาบาล บทจะถึงก็ถึงเลย
ตั้งใจถึงเลย
เอามาตั้งไกลบทจะถึงถึงเลย
ตั้งปากเนอะ ตั้งปากนะพอดีเลย
โรงพยาบาลแม่ตื่น โรงพยาบาลแม่ตื่นอีก1 กิโล ตอนนี้ใช้ชื่อโรงพยาบาลแม่ตื่นอีกหน่อยแม่ตื่นก็จะเป็นอำเภอแล้วสิเนี่ย
ยังไม่ให้เป็น
เลี้ยวขวา
ระวัง ถึงแล้วโรงพยาบาลแม่ตื่น มอเตอร์ไซค์รอรถก่อนจ้า ถึงโรงพยาบาลแม่ตื่นแล้วนะคะ กำลังตั้งกองผ้าป่ากันอยู่เลย มา มีขนม
หาที่จอดนี่แหละ
ไป มีที่จอดรถ
จะเที่ยวอะไรเยอะแยะไหม จะนี่ก็ได้เนี่ยเขาไม่รู้
ลุงมาถึงแม่ตื่นแล้วนะคะ
แล้วเข้าป่ามาแล้ว ป่า